เคยสงสัยกันไหมครับว่าไมค์ Condenser และไมค์ Dynamic เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดด้านในกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์ Millionhead นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของไมค์ Condenser และไมค์ Dynamic ว่ามีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ไมค์ Condenser ก่อนนะครับ ไมค์ Condenser เนี่ยจะมีทิศทางการรับเสียงที่กว้างกว่า ความไวเสียงเยอะกว่า เราสามารถที่จะใช้ไมค์ Condenser เนี่ยรับเสียงเครื่องดนตรีที่อยู่ไกลๆได้นะครับ แต่ต้องเป็นห้องที่มีความเงียบนะครับ เพราะว่าไมค์ Condenser เนี่ยจะมีความไวสูงจะรับสัญญาณรบกวนด้านนอกเนี่ยเข้ามาได้ง่ายกว่า ส่วนไมค์ Dynamic นะครับมีทิศทางการรับเสียงที่แคบกว่า ความไวต่ำกว่านะครับเหมาะสำหรับการใช้งาน live sound หรือว่าพื้นที่กว้างๆนะครับ พื้นที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะ หรือที่ที่มีผู้คนเยอะ หรือว่าการแสดงสดประมาณนี้นะครับ ตัวไมค์ Condenser นะครับจะต้องใช้ไฟเลี้ยงวงจร สี่สิบแปด โวลต์ phantom นะครับในการจ่ายไฟนะครับเข้าไปที่ตัวไมค์ตัวไมโครโฟนถึงจะทำงานได้นะครับ ส่วนไมค์ Dynamic เนี่ยความไวต่ำแต่เขาไม่ต้องจ่ายไฟเลี้ยง เนื่องจากไมค์ Dynamic ไม่มีวงจรขยายภายในตัวนะครับ ในส่วนของไมค์ Condenser นะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมีการปรับ polar pattern ได้นะครับ ปรับเป็น cardioid super cardioid omni นะครับ จะได้หลายแบบแล้วแต่ตัวไมโครโฟนแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ส่วนไมโครโฟนที่เป็น Dynamic นะครับ จะเป็นการ fix นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น cardioid หรือว่า super cardioid เป็นหลักนะครับ ในส่วนของไดอะเฟรมนะครับ ไมค์ที่เป็น Dynamic จะมีไดอะเฟรมที่เป็นขนาดเดียวกันนะครับ ส่วน Condenser ก็จะมีไดอะเฟรมหลายขนาด เช่น large diaphragm ก็จะเป็นไดอะเฟรมที่ชนิดใหญ่นะครับ สามารถรับย่านเสียงต่ำได้ลึกขึ้นนะครับ ย่านเสียงแหลมชัดเจนขึ้นนะครับ small diaphragm นะครับ ก็จะรับย่านต่ำได้น้อยลง แต่จะมีความเข้มของสัญญาณเสียงแหลมเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็แล้วแต่การเลือกใช้งานนะครับว่าเราต้องการที่จะนำไมค์เนี่ยไปใช้งานเจาะเครื่องดนตรี หรือว่ารับเสียงประเภทไหนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับจะทดลองสินค้าหรือซื้อสินค้านะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ อยู่หลังสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมาก ที่หน้าร้านมีที่จอดรถให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ผมเจมส์คุง Millionhead ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ